เรื่องราวของราชินีอิซาเบลล่าแห่งสเปน ในช่วงเวลาของศตวรรษที่ 15 การเมืองในยุโรปเต็มไปด้วยความตึงเครียดและการต่อสู้เพื่ออำนาจ เมื่อสเปนยังคงถูกแบ่งแยกเป็นอาณาจักรต่างๆ เช่นคาสติลและอารากอน แต่ก็มีราชินีผู้หนึ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกได้อย่างลึกซึ้ง นั่นคือ อิซาเบลล่าแห่งคาสติล หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ อิซาเบลล่าแห่งสเปน อิซาเบลล่าเกิดในปี 1451 ที่เมืองมาดริด ในอาณาจักรคาสติล บุตรสาวของจอห์นที่สองแห่งคาสติล และอิซาเบลล่าแห่งโปรตุเกส ครอบครัวของเธอมีฐานะสูงในสังคม แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย เนื่องจากการเมืองภายในราชวงศ์คาสติลยังคงมีความไม่สงบ และมีการต่อสู้แย่งชิงอำนาจอยู่เสมอ เมื่ออิซาเบลล่ามีอายุได้ 18 ปี เธอก็ได้พบกับเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอน และทั้งสองตกลงที่จะสมรสกันในปี 1469 แม้ว่าจะเป็นการแต่งงานที่เกิดจากการผูกมัดทางการเมือง แต่ความรักระหว่างทั้งคู่ก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว การแต่งงานของพวกเขาไม่เพียงแต่จะทำให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวในราชอาณาจักรคาสติลและอารากอนเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมชาติสเปนในที่สุด หลังจากแต่งงาน อิซาเบลล่าและเฟอร์ดินานด์ร่วมมือกันในการปฏิรูปและทำให้ราชอาณาจักรของพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น พวกเขาเริ่มต้นการรวมประเทศ และในปี 1479 สเปนก็เริ่มกลายเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจใหญ่ในยุโรป แม้ว่าอิซาเบลล่าและเฟอร์ดินานด์จะไม่เคยปกครองร่วมกันในอำนาจเต็มรูปแบบ แต่การร่วมมือกันของทั้งคู่ได้ผลักดันให้สเปนเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ทรงอำนาจที่สุดในยุโรป ช่วงเวลานี้เองที่อิซาเบลล่าได้เริ่มต้นสร้างมรดกทางประวัติศาสตร์ของเธออย่างแท้จริง เมื่อการปกครองของเธอไม่เพียงแต่จะสร้างความมั่นคงให้กับสเปนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปราบปรามศัตรูภายในชาติด้วยการขับไล่ชาวมุสลิม และชาวยิวที่อาศัยอยู่ในคาบสมุทรไอบีเรีย โดยมีการสร้างการสอบสวนทางศาสนา หรือ Inquisition สเปน เพื่อปราบปรามผู้ที่นับถือศาสนาอื่น หรือผู้ที่ไม่ยอมรับศาสนาคริสต์ แต่สิ่งที่ทำให้อิซาเบลล่าเป็นที่รู้จักในระดับโลกมากที่สุด คือการสนับสนุนการเดินทางของคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงโลกในทางที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1490 คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ชาวอิตาเลียนที่มีความฝันในการค้นหาเส้นทางใหม่ ไปยังเอเชียผ่านทางทิศตะวันตก ได้ยื่นข้อเสนอขอรับการสนับสนุนจากหลายประเทศในยุโรป แต่ว่าประเทศส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย และปฏิเสธข้อเสนอนี้ ทว่าการตัดสินใจของอิซาเบลล่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ อิซาเบลล่าและเฟอร์ดินานด์ได้เห็นโอกาสในการค้นหาทรัพยากรใหม่ และสร้างความมั่งคั่งให้กับสเปน จึงตัดสินใจสนับสนุนการเดินทางของโคลัมบัส การตัดสินใจนี้มีความสำคัญมาก เพราะมันเป็นการเปิดประตูสู่โลกใหม่ที่ยังไม่มีใครรู้จัก ในปี 1492 คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ออกเดินทางจากสเปนด้วยเรือสามลำ ได้แก่ ซานตามาเรีย ปินตา และนาเวกา โดยมีเป้าหมายที่จะเดินทางไปยังเอเชียทางทิศตะวันตก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการค้นพบทวีปอเมริกา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล การค้นพบนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงแผนที่โลก แต่ยังนำไปสู่การขยายอาณาจักรสเปนไปทั่วโลก การเดินทางของโคลัมบัสได้รับการสนับสนุนจากอิซาเบลลา และถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่ทำให้สเปนเป็นมหาอำนาจในยุคแห่งการสำรวจโลกใหม่ ภายหลังจากการค้นพบทวีปอเมริกา อิซาเบลลาและเฟอร์ดินานด์ก็เริ่มการตั้งอาณานิคมในคาริบเบียนและอเมริกากลาง ซึ่งทำให้สเปนมีอาณาจักรที่กว้างขวางและมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้งภายในและภายนอกอาณาจักร ในช่วงเวลาการครองราชการของอิซาเบลลา การปฏิบัติต่อชนกลุ่มน้อยในสเปน เช่นชาวยิวและชาวมุสลิมนั้นนำไปสู่การโต้แย้งและวิจารณ์ในภายหลัง หลายคนมองว่าการใช้อำนาจเพื่อบังคับให้ทุกคนยอมรับศาสนาคริสต์เป็นการทำลายมรดกทางศาสนาและวัฒนธรรมของชุมชนเหล่านั้น ในที่สุดแล้ว อิซาเบลลาแห่งคาสติลไม่เพียงแต่เป็นราชินีที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของสเปน แต่เธอเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีอิทธิพลในระดับโลก การตัดสินใจที่เด็ดขาดของเธอในการสนับสนุนการเดินทางของคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส และการสร้างชาติสเปนที่มั่นคงและแข็งแกร่ง ได้เปลี่ยนแปลงโลกในด้านต่างๆ การขยายอาณาจักรสเปนในทวีปอเมริกา และที่สเปนกลายเป็นมหาอำนาจในยุโรปและในโลกใหม่ ทำให้ชื่อของเธออยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แม้จะมีความขัดแย้งในยุคสมัยของเธอและการตัดสินใจที่บางครั้งถูกวิจารณ์ แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า อิซาเบลลาแห่งสเปน คือราชินีผู้มีบทบาทสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ทั้งในยุโรปและในโลกที่กว้างใหญ่